เราไปดูทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็มีการเปิดตัว1ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบนะครับเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะครับที่ชุมชนปากน้ำประแสจังหวัดระยอง นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรนะครับปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับพร้อมด้วยนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะครับชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการ 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะครับณชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับโอกาสนี้นะครับได้เข้าสักการะศาลกรมหลวงชุมพรนะครับแล้วก็พระครูวิมลคุณากรหลวงปู่สุขที่วัดปากคลองมะขามเท่าครับก่อนที่จะมีการเปิดโครงการ 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีณวัดตะเคียนงามนะครับชุมชนคุณธรรมบ้านเก่าริมน้ำประแส ทั้งนี้นะครับชาวบ้านปากน้ำประแสก็มีความผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่อดีตมีประเพณีที่สำคัญเป็นอัตลักษณ์ของชาวประแสมาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับจึงทำให้ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสครับถูกจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดระยองเพราะเสน่ห์ของบ้านที่เป็นไม้เก่านะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่ริมน้ำนะครับทอดยาวคู่ขนานกันไปนะครับบนถนนแคบๆราวๆสัก1 กิโลเมตรครับนอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับจากประมงมากมายเลยนะครับแล้วก็มีอาหารพื้นบ้านนะครับอาทิก็จะเป็นทอดมันประแสนะครับยำปลาเหือแซ่นะครับแล้วก็ผัดไทยปูนะครับและพิพิธภัณฑ์ประแสที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติของชุมชนวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมผ่านนิทรรศการภาพถ่ายครับ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้มีการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีโดยเป็นการนำอัตลักษณ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนมาให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติได้ชมแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันนะครับโดยการคัดเลือกชุมชนคุณธรรมได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรนะครับที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติจาก 76 จังหวัดนะครับ 228 ชุมชนให้เหลือเพียง 10 ชุมชนนะครับเพื่อที่จะรับรางวัล 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีครับซึ่งเป็นการมุ่งเน้นให้การขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่นะครับ BCG ตามนโยบายของรัฐบาลโดยนำทุนทางวัฒนธรรมนะครับมาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวและบริการทางวัฒนธรรมครับสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและชุมชนอีกทั้งครับยังถือเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยคลี่คลายลงนะครับซึ่งชุมชนปากน้ำประแสแห่งนี้ครับก็ถือว่าเป็นชุมชนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวทุกมิติมีผลการดำเนินงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ครับจึงได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีครับโดยทางชุมชนก็จะได้รับโล่รางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีในโอกาสต่อไป